สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการ KMUTNB Inside นะคะ วันนี้หมิวไม่ได้มาคนเดียวค่ะทุกคนวันนี้หมิวมากับรองประธานสภานะคะ เดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปอมนะคะ ยู ไอ เอ็ม ไอ คณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์ปี สี่ ค่ะ ดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานสภาปีนี้ค่ะ
อ๋อเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปถ่ายสุ่มสัมภาษณ์คนในงานค่ะ ว่ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับสภาองค์การและเขารู้จักกันไหม เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นคนที่เราจะมาสัมภาษณ์คนแรกค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อทีครับผม ไอ เอ็ม ไอ ปีสองครับคณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์ครับ
อืมแล้วรู้จักสภากับองค์การนักศึกษาไหมคะ
แน่นอนครับว่าต้องรู้จักครับผมเป็นส่วนบริหารภายในของมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับผมที่ใหญ่ที่สุดครับในระดับของนักศึกษาครับ
ค่ะ แล้วคิดว่าการทำงานของสองหน่วยงานเนี้ยแตกต่างกันไหมคะ
อ่าผมคิดว่าทั้งสองหน่วยงานมีเป้าหมายที่ไม่แตกต่างกันครับก็คือทำเพื่อมหาวิทยาลัยครับผมส่วนแต่ว่าในการบริหารมันจะแตกต่างกันออกไปครับผมซึ่งคือทางองค์การบริหารนักศึกษาครับในส่วนตัวผมคิดว่าบริหารเพื่อนักศึกษาภายในมากกว่าครับส่วนสภาครับจะเป็น อ่าในลักษณะการควบคุมนโยบายต่างๆภายในมหาวิทยาลัยครับผมเพื่อให้เป็นนโยบายต่างๆที่นักศึกษาพึงควรจะทำครับผมประมาณนี้ครับ
อืมคนแรกก็พูดสุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวทางสภาของเรานะคะ จะมีการเลือกตั้งวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้ น้องพี่คิดว่าการเลือกตั้งควรจะดำเนินการไปในรูปแบบใดคะ
อ่าสำหรับส่วนตัวของผมครับผมคิดว่าการเลือกตั้งที่ดีครับมันควรจะเป็นในลักษณะว่าแบบอ่าโอเคทุกคนสามารถเข้าร่วมในการเลือกตั้งได้ครับผมจริงๆผมอยากให้เป็นการเลือกตั้งทั้ง ไลน์ก็ได้ครับซึ่งผมคิดว่ามันสะดวกต่อนักศึกษาภายในด้วยครับแล้วอีกอย่างหนึ่งมันง่ายต่อการเก็บคะแนนเสียงซะส่วนใหญ่ด้วยครับอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของผมครับ
อ่าขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพี่จะขอสามคำให้กับสภาและองค์การนักศึกษานิดนึง ขอสามคำ
เด็ดสุดๆครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อแพลไอไอปีสองนะคะ
ค่ะ น้องแพลวน้องแพลวคิดว่าสภากับองค์การเนี่ยคืออะไรเหรอคะ
อ่า <laughs> อ่าหนูไม่รู้จักอะค่ะ
หนูลองคิดว่ามันจะทำงานยังไงเอ่ย
หนูคิดว่าทำงานร่วมกันค่ะ แต่ว่าหนูไม่รู้ไม่แน่ใจว่ามันแตกต่างกันยังไง
อืม อ่าค่ะงั้นก็ขออนุญาตขยายความนะคะใช่แล้วค่ะทั้งสองหน่วยงานนี้ก็จะทำงานร่วมกันค่ะแต่จะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยค่ะในส่วนของสภานะคะสภาจะทำหน้าที่ในการดูแลเอกสารดำเนินงานหรือว่าเซ็นอนุมัติโครงการต่างๆแล้วก็ดูแลเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ของนักศึกษาค่ะส่วนองค์การนักศึกษานะคะก็จะทำหน้าที่ในการ จัดกิจกรรมภายในให้นักศึกษาค่ะ
แล้วเราก็มากันที่คนต่อไปนะคะ เดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่ออะตอมอยู่ปีหนึ่งไออีวิศวะค่ะ
อืม แล้วน้องอะตอมรู้จักสภาและองค์การศึกษาไหมคะ
รู้จักค่ะ
อืม สภากับองค์การนักศึกษาเนี่ยเขาทำหน้าที่อะไรกันคะ
อ่าคิดว่าองค์การนี่ก็คือจัดกิจกรรมภายในมหาวิทยาลัยค่ะ ส่วนสภานี่เหมือนทำงานเอกสารแล้วก็ติดต่อกับภายนอกค่ะ
อืม อ่า น้องเข้าใจถูกค่ะ การเลือกตั้งอ่ะควรดำเนินไปในรูปแบบใดคะ
อยากให้มาจาก อ่า ด้วยความโปร่งใสแล้วก็มาจากความสามารถจริงๆค่ะ อยากให้ผู้แข่งขันเป็นแบบนี้
อ่า เป็นคำตอบที่ดีค่ะ
เอ่อสวัสดีครับผมชื่อนายฟิสิกส์นันทมิตรนะครับเป็นนักศึกษาของคณะครุศาสตร์ครับ
เอาละค่ะ ฟิสิกส์รู้จักสภาและองค์การนักศึกษาไหมคะ
เอ่อรู้จักครับ
คิดว่าสภากับองค์การนักศึกษานี่เขาทำหน้าที่อะไรกันคะ
เอ่อดูแลนักศึกษาภายเอ่อดูแลช่วยเหลือนักศึกษาภายในมหาลัยครับ แล้วก็เป็นการกิจกรรมทำกิจกรรมต่างๆภายในมหาลัยครับ
อืม แล้วคิดว่าสภากับองค์การนักศึกษาเนี่ยค่ะทำงานแตกต่างกันไหมคะ
เอ่อองค์การเหรอครับ ก็ น่าจะคอยช่วยเหลือนักศึกษากันภายในมหาลัยนะครับผมคิดว่าไม่แตกต่างกันมากครับ
อืม ค่ะ แล้วเดี๋ยวทางสภาเราเนี่ยจะมีการจัดกิจกรรมเลือกตั้ง
อ๋อครับ
ฟิสิกส์คิดว่าการเลือกตั้งอะค่ะ ควรดำเนินไปในรูปแบบใดคะ
เอ่อประชาธิปไตยมากที่สุดครับ
อืม
ไหนขอแนะนำตัวหน่อยค่ะ
อ่าเฟน บี ไอ ดี ค่ะ
ปามี่ บี ไอ ดี ค่ะ
แนนจินค่ะ บี ไอ ดี เหมือนกัน
ค่ะน้องๆคิดว่าสภานักศึกษาและองค์การนักศึกษาเนี่ยคืออะไรคะ
อืมน่าจะเป็นกลุ่มนักศึกษาที่ช่วยทำงานให้กับมหาวิทยาลัยประมาณนี้ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วน้องอะคะ หนูก็คิดเหมือนกันแต่ว่าสภาองค์การนี้ก็จะเหมือนเป็นใหญ่กว่าสภานักศึกษาค่ะ
อืม
ก็สำหรับหนูก็คงเป็นหน่วยงานที่ช่วยประสานงานระหว่างกิจกรรมให้กับนักศึกษาค่ะ
อืมคำตอบที่น้องพูดมาเนี่ยใช่แล้วก็ใกล้เคียงทั้งคู่เลยนะคะค่ะแล้วน้องคิดว่าทั้งสองหน่วยงานเนี้ยต่างกันไหมคะ
อืมน่าจะทำงานประสานงานร่วมกันนะคะ
อืม
ค่ะ น่าจะทำงานเหมือนกันแหละค่ะ แต่ว่า อาจจะมีต่างกันในการแบ่งแบ่งงานขององค์การกับสภาอาจจะมีรายละเอียดที่ลงลึกไม่เหมือนกันเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เหมือนเพื่อนเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็ในวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้นะคะจะมีการเลือกตั้งทั้งสภานักศึกษาและองค์การนักศึกษาค่ะน้องๆอยากให้มีการเลือกตั้งเนี่ยออกไปในแนวทางไหนหรือรูปแบบไหนคะ
อ่าก็อย่างช่วงนี้เป็นโควิดก็อาจจะเป็นแบบ new normal เป็นเลือกตั้งออนไลน์ก็ดีค่ะ
อืมค่ะ
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นช่องทางออนไลน์ค่ะโซเชียลมีเดีย
ค่ะ ค่ะ ขอแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับชื่อแซงนะครับ
ค่ะแซงคะแซงคิดว่าสภานักศึกษากับองค์การนักศึกษาคืออะไรคะ
เอ่อจากที่เรียนมาครับก็พอจะได้รู้จักองค์การกับสภาบ้างแต่คิดว่าส่วนใหญ่จะเห็นองค์การทำกิจกรรมเอ่อสำหรับนักศึกษาก็ที่ผ่านมาอย่าง ถวายสัตว์ใช่ไหมครับก็จะเห็นเป็นองค์การแต่สภานักศึกษาก็คงคิดว่าเขาคงทำหน้าที่เหมือนสภานักเรียนแหละครับที่ว่าเออคอยดูแลเรื่องต่างๆของนักศึกษาเนาะแต่ไม่รู้ว่าจะถูกไหมอืม
ค่ะแล้วคิดว่าทั้งสององค์กรเนี้ยมีการทำหน้าที่ที่แตกต่างกันไหมคะ
คิดว่าน่าจะแตกต่างกันนะครับเพราะว่าจากที่เคยเห็นมาองค์การนักศึกษาก็จะทำเกี่ยวกับกิจกรรมของนักศึกษา
อืม
ใช่ไหมฮะส่วนสภานักศึกษาเขาก็จะดูเรื่องของภาพรวมมากกว่าเนาะอย่างเช่นที่เคยเห็นว่าเขาทำก็อย่างเช่นแก้ไขข้อบังคับใช่ไหมฮะก็จะเห็นส่วนตรงนั้นก็น่าจะต่างกันในตรงนี้
อืมค่ะแล้วในวันที่ สิบห้า มีนาคมเนี้ยนะคะจะมีการจัดตั้งการเลือกตั้งทั้งสภานักศึกษาและองค์การนักศึกษาค่ะแซงอยากให้มีการปฏิบัติไปในแนวทางไหนคะในการเลือกตั้งครั้งนี้
คิดว่าการหาเสียงก็น่าจะสำคัญเนาะก็เราก็อยากจะรู้ว่าผู้สมัครที่จะมาลงองค์การนักศึกษากับสภานักศึกษาคือใครเพราะว่าสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้เห็นเลยว่าใครคือองค์การนักศึกษาสภานักศึกษาแบบผ่านการเลือกตั้งอย่างไงอย่างเงี้ยก็อยากจะให้แบบว่ามีการดีเบตหรือว่าการเอ่อออกมาหาเสียงอะไรอย่างนี้
ชื่อภูวเรศคำแก้วครับจากวทอครับ
ภูวเรศรู้จักสภาและองค์การนักศึกษาไหมคะ
เอ่อรู้จักนิดหน่อยครับ
ภูวเรศคิดว่าสภากับองค์การนักศึกษาเนี่ยทำงานแตกต่างกันไหมคะ
เอ่อถ้าตามความคิดผม อารมณ์คงเหมือนกับรัฐบาลกับฝ่ายค้านครับผมจะไม่ขัดแย้งกันโดยตรงแต่เหมือนกับว่าจะคอยเบรกกันแต่ถ้าตรงไหนไปในทางที่ดีคิดว่าควรสนับสนุนกันครับ
คิดว่าสภากับองค์การนักศึกษาเนี่ยค่ะทำงานแตกต่างกันไหมคะ
คิดว่าคงไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่ครับ ครับผมมันจะคล้ายๆกันคงจะคล้ายๆกันครับ
อืมค่ะ แล้วเดี๋ยววันที่สิบห้าเนี้ยค่ะ เราจะมีการเลือกตั้งกันปูเล่คิดว่าอยากให้การเลือกตั้งเนี่ยค่ะ เป็นไปในรูปแบบไหนคะ
เอ่อคงเป็นในแบบทั่วๆไปแหละมั้งครับไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเลือกตั้งกันแบบไหน
ป๊อปค่ะ
การ์ตูนค่ะ
ค่ะป๊อปกับการ์ตูนคะเรามีคำถามคือสภานักศึกษากับองค์การนักศึกษาเนี่ยคู่รู้จักไหมคะว่าคืออะไรเอ่ย
คนที่ดูแล แบบเกี่ยวกับตัว ของคณะอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณอย่างนั้นนะ
อ๋อค่ะแล้วคิดว่าสองสองอย่างเนี้ยเขาทำหน้าที่อะไรกันบ้างอะคะ
ก็ดูแลเกี่ยวกับถ้ามีกีฬาสีก็แบบว่าบริหารคนว่าจะเอาไปจัดการส่วนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะนั่นแหละค่ะแล้วก็ <laughs> ก็คือเหมือนเป็นตัวแทนของมหาลัยจัดการทุกอย่างของมหาลัยอะไรอย่างนี้
อืม ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวในวันที่ สิบห้า มีนาคมเนี้ยค่ะ จะมีการเลือกตั้งสภานักศึกษาและองค์การนักศึกษา ทั้งสองคนอยากให้มีการเลือกตั้งออกมาในแนวทางไหนคะ
ว่าถ้าสถานการณ์แบบนี้น่าจะเป็นออนไลน์น่าจะสะดวกกับนักศึกษาในมอมากกว่าค่ะ
แต่ก็อยากให้มีการเพิ่มการรณรงค์เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงได้ค่ะ
ชื่อแอลค่ะ ชื่อฟ้าค่ะ
แก้วกับฟ้ารู้จักสภาและองค์การนักศึกษาไหมคะ
ไม่ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักเหมือนกันค่ะ
อ่า ไม่รู้จักไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวไปติดตามกันในเพจของสภาเนาะ คิดว่าอ่ะถ้าฟังจากชื่อแล้วเนี่ย คิดว่า องค์การเนี่ยค่ะ เขาทำอะไรกันคะ
น่า น่าจะ ประสานงาน ก็ คอยคอยดูแลนักศึกษาแบบกฎและหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ก็ถูกแต่จริงๆส่วนใหญ่ในนั้นถูก อ่า เดี๋ยววันที่ สิบห้า เนี้ยค่ะ จะมีการเลือกตั้งสภาองค์การนักศึกษาในวาระต่อไปคิดว่าอยากให้การเลือกตั้งเนี่ยค่ะดำเนินไปแบบใด
มีความสนุกนิดนึงเวลาแบบโปรโมทอะไรอย่างงี้
ชื่อตาลค่ะ
ชื่ออาร์ตครับ
ชื่อแบมค่ะ
ทั้งสามคนรู้จักสภากับองค์การนักศึกษาไหมคะ
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
สามไม่รู้นะคะ ก็แล้วฟังจากชื่อแล้วเนี่ย คิดว่าสภากับองค์การเนี่ยค่ะ เขาทำหน้าที่อะไรกันคะ
คิดว่าน่าจะแบบดูแลความเรียบร้อยของต่างๆในมอค่ะคล้ายๆแบบสภานักเรียนพวกนี้ค่ะ
น่าจะเกี่ยวกับพวกจัดกรรมภายในมอพวกเนี้ยครับ
น่าจะจัดกิจกรรมภายในมอค่ะ
อ่า ค่ะ แล้ว คิดว่าเอ่อสภากับองค์การเนี่ยค่ะ แตกต่างกันไหมคะ มากน้อย
คิดว่าองค์การน่าจะใหญ่กว่าสภาค่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับอันนี้
คิดว่าสภาน่าจะใหญ่กว่าองค์การค่ะ
ณัฐพงศ์สาริบุตรครับชื่อเล่นชื่อโกครับผมมาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ หรือมาจากชมรมดนตรีสากลครับ
อืมค่ะ ค่ะ โกยคะโกยคิดว่าสภานักศึกษากับองค์การนักศึกษาคืออะไรคะรู้
เอ่อไม่รู้จักครับ
อ๋อไม่รู้จักไม่เป็นไรแต่คิดว่าทั้งสองหน่วยงานเนี้ยคืออะไรคะ
ทำงานเพื่อ มหาลัยครับ
อืมใช่ค่ะ แล้วคิดว่าทั้งสภานักศึกษาและนักศึกษาเนี่ยมีการทำแตกต่างกันไหมคะ
ผมคิดว่าทุกทุกองค์กรเนี่ยมันมีการทำงานที่แตกต่างกันอยู่แล้วครับผม
อืมค่ะและในวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้นะคะ จะมีการเลือกตั้งสภานักศึกษาและองค์การนักศึกษาค่ะ ก็อยากให้มีการเลือกตั้งเนี่ยจัดออกมาในทิศทางไหนในแนวทางไหนคะ
ก็ ก็อยากให้มีการเลือกตั้งเหมือนทุกๆครั้งครับ
ค่ะ ชื่อจอย อยู่ปีสามค่ะ M สาขา เอ็ม เอช อี ค่ะ
อืม ค่ะ จอยรู้จักสภาและองค์การนักศึกษาไหมคะ
รู้จักค่ะ
คิดว่าสภากับองค์การเนี่ยค่ะทำงานแตกต่างกันไหมคะ
อ่าที่เท่าที่คิดคือสภาเหมือนทำงานดูเหมือนเป็นการทำงานเบื้องหลัง แบบติดต่อคนภายนอก แต่ถ้าองค์การคือเป็นภายในมหาลัยคอยจัดกิจกรรมให้นักศึกษาอย่างเงี้ยค่ะที่เห็น เช่นแบบลาอ่าเรื่องการถวายสัตว์อย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบจะเห็นแบบเห็นได้ชัดภายใน
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันที่ สิบห้า มีนาเนี้ยค่ะ จะมีการเลือกตั้งของสภาและองค์การ จอยคิดว่าอยากให้งานนะคะดำเนินไปในรูปแบบใดคะ
อ่าอยากให้เป็น onsite ค่ะ เพราะว่าอ่าเหมือนเราติดโควิดมาแล้วทีก็ยังไม่เห็นรูปอ่าเลือกรูปแบบการเลือกตั้งแบบเป็น onsite ก็อยากเห็นเป็น onsite มากกว่าค่ะ
ชื่อมินิค่ะ
บินครับ
ข้าวฟางค่ะ
จัมเปอร์ครับ เชนครับ
รู้จักสภานักศึกษากับองค์การนักศึกษาไหมคะ
ไม่ค่ะ
มีใครรู้จักไหมเอ่ย
ไม่ครับ
ไม่รู้จักไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันในเพจได้นะคะ ค่ะ แล้วน้องๆคิดว่าทั้งสององค์การเนี้ยมันแตกต่างกันไหมคะ ระหว่างองค์การนักศึกษากับสภานักศึกษา ต่างกันไหมเอ่ย
แต่ไม่ได้ต่างมากแต่ว่าน่าจะทำงานที่มันแยกกัน
อืม องค์การใหญ่กว่าหรือเปล่าคะ
น่าจะคล้ายกันนะครับ ไม่รู้ครับ
ค่ะและในวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้นะคะ เราจะมีการจัดการเลือกตั้งสภานักศึกษาและองค์การนักศึกษาค่ะ น้องๆ อยากให้การเลือกตั้งเนี้ยออกเป็นในแนวทางไหนหรือรูปแบบไหนคะ
เอ่อเอาตามเสียงข้างมากแล้วกันค่ะ ประชาธิปไตย
อืมค่ะ
อะไรนะครับ ขอขออีกรอบ
ค่ะสำหรับคำถามครั้งที่สองนะคะ <laughs> ในวันที่ สิบห้า มีนาคม จะมีการจัดตั้ง การเลือกตั้งระหว่างองค์การนักศึกษาและสภานักศึกษา น้องๆ อยากให้ออกมาในรูปแบบไหนคะ
on on onsite ครับ
onsite ค่ะ
onsite ครับ onsite ครับ
ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ขอให้น้องๆ ให้สามคำกับสภานักศึกษาและองค์การนักศึกษาค่ะ
สู้ๆนะคะ
อะไรนะครับ
ขอสามคำค่ะ ใช่ใช่
อะไรนะครับไงพี่
อ๋อ อะไรนะครับนะคะสำหรับน้องคนนี้
เอาให้สุดค่ะ
โปร่งใสมาก สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ขอสามคำให้กับสภานักศึกษาและองค์การนักศึกษาได้ไหมคะ
ได้
สู้ๆนะคะ
ทำงานดี
เก่งมากๆครับ
เยี่ยมจริงๆ
สุดยอดมากค่ะ
เก่งมากค่ะ
สุดยอดมากครับผม
เก่ง ฉลาด กล้าแสดงออกค่ะ
สู้ๆค่ะ
สู้ๆครับ
สู้ๆค่ะ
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 ก็ทำให้เต็มที่ครับ
เต็มที่ค่ะ
ภาพหน่อยนะคะ ไม่ทราบว่า รู้จักองค์การกับสภานักศึกษาไหมคะ ไม่รู้จักไม่เป็นไรค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆ น้องๆ คนไหนอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของผู้ลงสมัคร ทั้งสภานักศึกษาและองค์การนักศึกษาในปีการศึกษานี้นะคะ สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยที่เพจ ไอ จี สภา หรือว่า เอส ซี ดอท เค เอ็ม ยู ที เอ็น บี ใน ไอ จี นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งเนาะก็คือทางทาง Facebook ค่ะ Facebook เนี่ยก็จะมีทั้งของเพจสภานักศึกษามจพค่ะ แล้วก็มีทางเพจคณะกรรมการเลือกตั้งของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะ แล้วก็หลังจากนี้นะคะ นอกจากคลิปต่างๆ ที่เราโปรโมทไปเนาะก็ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ ก็คือเป็นกิจกรรมดีเบตนั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็จะจัดกันในวันจันทร์นะคะที่ สิบสาม มีนาคม ช่วงเวลาประมาณช่วง สี่ โมงเนาะถึงประมาณ สอง ทุ่มที่ลานสวนปาล์มค่ะ ยังไงน้องๆ คนไหนที่สนใจอยากจะทำความรู้จักผู้สมัครเราให้มากขึ้นเนาะทั้งสภานักศึกษาเองแล้วก็องค์การนักศึกษาเองนะคะ ก็เชิญชวนให้น้องๆ เข้ามาดูดีเบตกันเยอะๆเนาะจะได้ทำความรู้จักผู้สมัครกันมากขึ้นค่ะสำหรับวันนี้ก็พี่ลิงกับพี่ซาน่าก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย